เอาล่ะคุณผู้ชมครับ สวัสดีพี่น้องชาวใต้ทุกท่านเลยนะครับหมอครับวันนี้เรามาที่อำเภอเทพา
ครับผม ครับผมใกล้ถึงแล้วครับ
ใกล้ถึงแล้วนะฮะแล้ววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ ครอบครัวเกษตรกรไทยที่เป็นสวนแตงโม
ใช่ครับคุณวรศักดิ์นะครับเป็นกลุ่มปลูกแตงโมใหญ่ในอำเภอเทพาเลยครับ
ห้าพลังไทยเนี่ยไปช่วยอะไรเกษตรกรได้บ้างฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปที่เทพากันเลยตอนนี้เชิญเลยครับ
ได้ครับ เชิญเลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่วรศักดิ์นะครับแก้วกับเสนนะครับแล้วก็คุณหมอรัตพลเสถียรยานนท์
ครับผม
เช่นเดียวกันแหละครับวันนี้เรามากันที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาสวัสดีครับ
พี่วรศักดิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สอบถามพี่ก่อนว่าธรรมชาติแล้วเนี่ยแตงโมตั้งแต่วันที่ลงเมล็ดจนถึงเก็บผลผลิตเนี่ยใช้เวลากี่วันครับ
65 วันครับ
65 วันนะฮะตรงตามหลักเกณฑ์ใช่ไหมฮะคุณหมอ
ตรงตามอายุเขา
ตรงตามอายุเขา
ครับ
นะครับแล้วพื้นที่แลนด์สเคปในการปลูกอะฮะเขาต้องการแสงแดดต้องการอะไรยังไงเอ่ย
แตงโมเป็นพืชที่ชอบแสงแดดมาก
แล้วตอนนี้ผมเห็นมีสวนยางด้วย
ไม่ปกติยางมันเล็กอยู่มันก็ไม่รบกวนแสงมันเท่าไหร่
จริงๆผมว่าดีนะฮะเพราะว่ารอบเขาเร็ว
อืม
นะบางคนก็จะปลูกสับปะรด
ใช่
เพราะสับปะรดนี่รอบมันปีหนึ่ง
โอ้ฮะ
มันช้า
ครับครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบถึงรายได้แล้วเนี่ย
อืม
ผมว่าแตงโมสูงกว่า
ตอนนี้ราคาเป็นยังไงไหนๆก็พูดถึงเรื่องรายได้แล้ว
นะครับ
ตอนนี้ช่วงเมษาประมาณ10 กว่าบาทในสวนถ้าแพงสุดก็ประมาณ13 บาทเนี่ย
อ๋อ13 บาทนะ
ตรงช่วงหน้าร้อนนี่เลย ใช่ไหมฮะ
ช่วงนี้พอดี
ช่วงประมาณ
เมษา
มกรากุมภา
มกรากุมภาอ๋อ
อ๋อ
แล้วโดยเฉลี่ยไร่หนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณสักกี่กิโลหรือกี่ตัน
ไร่หนึ่งปกติประมาณ2 ตัน 5
2 ตันครึ่งนะฮะท่านผู้ชมไร่หนึ่ง2
อืม
ตันครึ่งนะครับ
หมายถึงปกติทั่วไปที่ทำกันอยู่
ใช่
ครับ
แล้วตรงนี้มีกี่ไร่ครับ
อันนี้ประมาณ7 ไร่ครับ
โดยเฉลี่ยแล้วพี่วรศักดิ์ได้ 2.5 ตันต่อไร่
ครับ
แล้วแปลงนี้ใช้ไทไทไฮกรีนไทไทไฮสตรอง
ครับ
ค่อนข้างสมบูรณ์แบบด้วยนะฮะ
อืม
ผมจะท้ากับพี่วรศักดิ์เล่นๆนะ
เล่น
อาจจะได้ถึง3 ตันครึ่งถึง4 ตัน
ๆหูหมอ <laughs> ขึ้นมาเป็นตันเลยเหรอฮะ
ผมมั่นใจ
อันนี้ท้าเล่นๆนะ
เล่นๆเพราะว่าตัวไทไทไฮกรีนกับไทไทไฮสตรองเนี่ยนะเขาจะทำให้ลูกแตงโมเนี่ยมีน้ำหนักมาก
เดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะ คุณหมอท้าผมไม่ว่านะแต่คุณหมอท้าตอนที่ช่วงนี้เดือนกำลังจะเนี่ยวันที่ 2
ใช่เมษา
แรงด้วยครับแรงด้วยครับ
เมษายนนะ คือถ้าคุณหมอไปท้าตอนช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ย มันยังพอเป็นไปได้ไง
ครับ
แล้วหมอมาท้าช่วงหน้าร้อนแล้ว
มั่นใจผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ
นะฮะแล้ว พูดง่ายๆ
ครับ
แอบมาดูต้นแตงโมของพี่วรศักดิ์แล้วถึงกล้าท้า
อ๋อคือเขาไปเห็นลำต้นเห็นใบเห็นการแตกกอเรียบร้อยแล้ว
ไปเห็นแล้วครับเห็นแล้วโอ้โห มันไม่น่าเชื่อว่าเป็นแตงโมหน้าแล้ง
เหรอฮะ
เขาสมบูรณ์มากแล้วทำไมไปเชื่อผมในทีวีว่านั่งคุยกันสองคนเนี่ยของพวกนี้ก็ไม่เคยได้ยินชื่อแล้ว
ไม่
มันจริงๆแบบนี้เต็มตลาดเลยนะ
ทำไมเชื่อ
ผมก็ดูอยู่ประมาณ2 เดือนกว่าแล้วหมอ
โอ้โห
อ๋อติดตาม
ติดตามผมเออใช่สองเดือนกว่าแล้วก่อนจะสั่งมาใช้
ติดตาม
ครับ
อ๋อ
ก็ดูการเสนอก็เห็นแบบ คือข้อเท็จจริงนั้นแบบไม่ใช่แบบ
เวอร์อลังการ
ใช้ของผมต้องรวยต้องรวยคือผมไม่
อ๋อ
อ๋อ
ชอบ
เออ
<laughs> ใช้ของผมต้องรวยผมยังงงอยู่รวยยังไงเออใช่
อืม
ผมปลูกประมาณสัก5 วัน
ปลูก5 วัน
5 วันเสร็จแล้วก็ฉีดเลย
โอ
ฉีดเลย
้
5 วันที่ปลูกเนี่ยมีใบสักกี่ใบครับ
ก็ประมาณสัก มันมีเริ่มมีใบจริงประมาณ2-3 ใบแล้ว
อ๋อมีใบเลี้ยง
ต้น
เออ
ยัง
แล้วก็
ใช่
ไม่เลื้อย
ใบจริง
ยังไม่เลื้อยยังไม่เลื้อย
ต้น
อ๋อยัง
เพิ่งตั้งขึ้นมา
ใช่
อย่างนั้นก็แสดงว่ามีใบเลี้ยง2 ใบแล้วก็มีใบจริงสักคู่หนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณ
อ๋อประมาณนั้น ต้นอายุประมาณ5 วัน
ครับผม
นะครับ
นะเริ่มใช้นี่ใช้เยอะไหมให้ไป
ไอ้ถังสปายเป้ถังเดียวก็
กี่ฝา
ถังหนึ่ง7 ไร่อ่ะ
ครับมันยังไม่หมดที่เหรอหมอ
อ๋อ
20 ลิตรนะฮะ
ไม่20 ลิตร
อู้
โอ้ไม่เปลืองไม่เปลืองเพราะต้นเขา
เห็นไหม
ไม่
ยังเล็ก
คุณผู้ชม
มันเล็กไงฉีดพึดพึดพึดเออใช่
จิ๊บปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนะแล้ว กลัวไหมฉีดต้นเล็กๆเนี่ยเพราะว่าบางตัวเนี่ยฉีดแล้วมันเหี่ยวมันตายเลยนะ
อ่า
แต่ของเราเนี่ยถึงกล้าฉีดเนี่ย
ไม่ผมก็ดูในทีวีอยู่หมอ
ครับ
เออเห็นก็ทำกันในทีวีเห็นใช้แบบ
ครับ
ก็มีหลายๆเคสนะครับที่
เออใช่ใช่ใช่
โอเค
ใช้กับต้นไม้เล็ก
นะ
อืมอืม
ก็ยังไม่มีปัญหา
เออ
ใช้ตั้งแต่ใบเลี้ยง2
ใช้ได้
ใบเลยได้
อ่า
ไม่มีปัญหาเรื่องการเหี่ยวเฉา
อย่าง ถั่วฝักยาวนะก็เห็นแล้วนะออกมาแค่ใบเลี้ยง2ใบนี่
ครับ
อืม
ฉีดเลยนะครับ
ฉีดได้เลย ดังนั้นแล้วตรงนี้ชัดเจนครับคุณผู้ชมครับแตงโม5วันฉีดแล้วไม่มีผลกระทบ
ไม่มี
มีแต่โตเร็วขึ้น
เออฉีดปุ๊บใบมันจะเขียวนวลหมอ
อ๋อ
ใบมันจะเขียวแล้วก็นวล
เอาแล้วปกติเขาไม่นวลนะทั่วไป
เขียวนวล
คือแตงโมหน้าแล้งใบมันจะแข็งส่วนมาก
อ๋อ
ทำไมอะฮะหมอ
มัน
มันน้ำน้อย
เออใช่
น้ำน้อย
อ๋อ
มันก็เรียกว่าอะไรมันจะคายน้ำเร็วไหมหมอใบมันเออมันจะคาย
ใช่ใช่เขาคายน้ำเร็วผิวมันบนใบไม้เนี่ยเขาเรียกสารไคติน
ไคตินมันช่วยเรื่องใบไม้เรื่องอะไรฮะ
คือจริงๆเนี่ยมันป้องกันโรค
กันโรค
อันที่สองลดการคายน้ำ
ลดการคายน้ำไอ้แมลงนี่กันไหม
ก็กันด้วยเพราะว่าจริงๆมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันโรคระแมงไม่ค่อยเข้าเป็นสารป้องกันโรคธรรมชาติ
เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นเทคนิคนะฮะ
มันเกิดจากธรรมชาติ
เห็นพี่เขาบอกว่ากระซิบมาบอกว่าเฮ้ย แมลงไม่ค่อยมา
ครับ
เอาทำไมอ่ะพี่ ใบมันแข็งมันขี้เกียจ
ใบมันแข็งมันหนา
อืมใช่
กินขี้เกียจแทะ <laughs> อันนี้ก็มีส่วน
มันชอบ กินอ่อนๆ
อืมใช่
ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นผลของไฮซองที่ไปช่วยเคลือบอย่างที่คุณหมอนำเสนอตั้งแต่แรกว่า ใบเขาจะมีการคายน้ำน้อยลง
ครับ
นะดังนั้นแล้วหน้าแล้งเนี่ยสบายผ่านง่ายๆเลย
ครับ
ใช้ฉีดมาทั้งหมดกี่ครั้ง
ตอนนี้ตั้งแต่เริ่มปลูกมาตอนนี้อายุประมาณ42 วันประมาณ4 ครั้งแล้ว
4 ครั้งกับ42วันโดยเฉลี่ยก็ประมาณ10วันครั้ง
สี่ครั้ง
ใช่ใช่
แต่จริงๆช่วงแรกทีหน่อย
แต่ช่วงนี้มันเลยมาเยอะแล้วผมไม่กล้าฉีด
อ๋อเริ่มออกผลแล้ว
เพราะว่า เออใช่
คือฉีดช่วงเล็กทีหน่อย
เออใช่ใช่
และช่วงออกดอกก็ กลัว
ใช่ใช่ไม่พอดีผมใช้ตัวอื่น
<chuckles> เออ ร่วม
ไม่ตัวอื่นที่แปลงอื่นนะไม่ใช่เองผมใช้มาเวลาฉีดช่วงมันจะติดดอกหมอจะ
เออ
ใช้แล้วมีปัญหา
ใช่มันพอถึงเวลาจะเอาผลมันจะวิ่ง
เป็นยังไงอ่ะ
บางทีติดลูกแล้ว เสร็จแล้วก็พอฉีดปุ๊บแตงมันจะวิ่งเลยมันจะสลัดลูกมัน
วิ่ง
อ๋
ไม่เอา
ครับ
มันจะสลัดลูก
อ
คือถ้าเขาโตเขาสลัดลูกออก
ครับครับ
ใช่ใช่
ถ้าไม่สลัดเขาไม่โตคือเขาพยายามจะเลื้อยไง
อืม ใช่ใช่
สรุปแล้วเขาจะโตเขาไม่เอาลูก
ใช่
ใช่
แต่เราอะต้องการลูก
ใช่
ซึ่งมันตรงกันข้ามแต่ถามว่าบำรุงไหมมันบำรุงแหละแต่บำรุงต้นยังไง
เออใช่ใช่ใช่
คือในความเป็นจริงแล้วของเราเนี่ยมันไม่เป็น
เพราะ
นะเพราะของเราไม่มีสารที่ทำให้มันยืดไวแบบนั้น
อืม
ถ้ามีสารแบบนั้นเนี่ยเขาเรียกยายืด
อืม
ก็คือใส่จิบเบอริลินเยอะๆ
อ๋อ
เขาจะเลื้อยเร็ว
ครับ
ถ้าเขาโตเขาก็จะทิ้งลูกแต่ของเราไม่สร้างความสมบูรณ์
อืมใช่
ครับ
สร้างรากสร้างใบ
คุณผู้ชมครับพื้นที่ดินตรงนี้เนี่ยเขาเรียกดินอะไรครับพี่วรศักดิ์
ตรงนี้เป็นดินเหนียว
ดินเหนียว
ครับ ดินเหนียว
ดินเหนียวแต่ผมดูแล้วไม่เหนียวนะ
มันยังไม่โดนน้
<chuckles>
อ๋อถ้าโดนน้ำแล้วจะเหนียว
ำ <laughs> โอ้เหนียวมากหมอมันจะ
อ๋อ
อ๋อ
ติดมือ
มันมีปัญหาอะไรฮะ
ดินเหนียวถ้าหนึ่งรากถ้าว่ามันแข็งมันรากยังไม่ได้เดินมันจะแข็ง
คือรากพี่วรศักดิ์บอกว่าเจอดินแบบนี้รากหาอาหารไม่เก่ง
อ๋อ
เออใช่
แล้วรากไม่เดิน
ใช่
นะครับ
แต่ถ้าเราให้น้ำเยอะไปมันก็แน่นอีก
อ๋อให้นะ
อ๋อเพราะเหนียว
เออมันจะเหนียว พอน้ำเยอะมันจะแน่นมันจะเกาะเป็นก้อนอย่างเงี้ย
อ๋อเหนียวแน่นเลย ไม่ซึมเลยว่างั้นเถอะ
เออใช่
แสดงว่าโอกาสที่ต้นพืชจะโตในดินแบบนี้เนี่ย
โตช้ามาก
อ๋อ
โตช้า
ช้ากว่าดินทรายเยอะ
ใช่เอาดังนั้นแล้วแตงโมทั่วไป65วันถ้าเจอดินแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะ
อ๋อ
อืม
มากกว่า65วัน
ใช่ใช่ต้นมันจะเล็กมันจะช้ากว่า
ที่โดนไทไทไปเนี่ยทำไมดูแล้วมันไม่ได้แตกต่างอะไรจากดินทั่วไป
ก็สงสัย ไอ้ตัวนี้มันไปช่วยกระตุ้นรากให้มันเยอะ
อันนี้ถูกต้องครับท่านผู้ชม
รากมันจะเยอะ
ตัวไทไทไฮกรีนตัวเนี้ยนะกับไทไทไฮสตรองเนี่ยไปกระตุ้นให้
ครับ
แตงโมเนี่ยสร้างราก
อืม
แล้วเป็นรากขนอ่อนที่มีหมวกรากในการแลกเปลี่ยนอาหารให้แตงโมเขาถึงดูดอาหารในดินเนี่ยมาให้
ครับ
อืมใช่
จริงๆอาหารในดินเนี่ยที่พี่ใส่ปุ๋ยไว้มีเยอะนะ
ครับผม
แต่พืชมันกินไม่ได้ตอนนี้แตงโมกินได้ก็ทำให้เขาโตได้ดีแบบนี้
อืม
อืม
ดินถึงจะเป็นดินที่ไม่มีคุณภาพแต่ถ้าโดนไทไทกินกับไทไทไฮสตอง
ครับ ครับ
เขาจะไปช่วย
ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา
ดังนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องไปเพิ่มปุ๋ยเพิ่มอะไรมากมายก็คือปุ๋ยเขาอยู่ในดินอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ
อืม
โอ้โหคุณผู้ชม
ส่วนหนึ่ง
ไม่ไอ้ที่ผมดูนะคือแตงโมมันจะ
ฮะนี่ถือว่าเป็นเทคนิค
ต้นมันจะเสมอเสมอหมดนะหมอ
มันจะโตพร้อมกัน
ไม่แตกไซส์เลย
เออใช่มันจะโต
จริง
คือทุกร่องเลยไปดูได้
คือ
คือปกติมันก็มีอะแตงโมอย่างนี้แต่รุ่นนี้มันน้อยน้อยที่สุดหมอ
ครับ
น้อย
น้อยมาก
คือพี่ว
ที่สุดเลย
เออใช่
รศักดิ์จะพูดบอกว่าถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะมีแตงที่สมบูรณ์แตงที่แกนแตงอะไรมันจะปนกันเยอะ
เออใช่ใช่
หมายถึงมีเล็กบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่อันนี้
ก็คือ มี มีเลื้อยบ้าง
มันไม่
นี่
แล้วทีเนี้ยอีกอย่าง
สม่ำเสมอ
ครับ
หนึ่งผมสงสัยมากเลยเนี่ยเที่ยงวันเนี่ยเที่ยงวันคุณผู้ชม
ใบยังสู้แสงสบายเลย
ใบยังสู้แสงเนี่ยยอดยังชูเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องสลดลงบ้างต้นใหญ่ใบ
ใช่
นะ
หนา
ต้นใหญ่
ขนเยอะ
ผลเยอะใบแข็ง ครับ
เนี่ยขนเต็มเลย
พี่วรศักดิ์บอกว่ามีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าดินเหนียวแบบนี้นะฮะ จะทำส่งผลปกติแล้วจะส่งผลให้แตงโมเนี่ยลูกบิดเบี้ยว
ใช่ใช่
นะลูกไม่ค่อยสมบูรณ์ นะครับตอนนี้เรากำลัง
คือมันส่งอาหารไม่พอหมอบางทีมันไป เวลาแตงมันจะเลื้อยเขาไปใช่ไหม มันจะไปติดประมาณข้อใบที่17 18บางครั้งลูกมันแรงส่งอาหารมันไม่ถึงไง
ใช่เข้าใจ
มันจะบิด
และธาตุอาหาร ส่งธาตุไปไม่พอ
ไม่พอ
มันก็จะบิดเบี้ยว
ครับ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้นะฮะ เวลา 11:42 น.จะเที่ยงแล้วนะฮะ เนี่ยครับคุณผู้ชม32องศาครับหมอ
ครับผม
ตรงนี้ดูใบฮะดูใบดูยอดนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่
ยังสดชื่นอยู่
ยังสดชื่นอยู่ฮะแล้วก็ยังใบเขียวอยู่ทั่วไปแล้วเนี่ยเริ่มสลดเริ่มหงอยแล้วนะ2 เมษายน 2559ซึ่งเป็น
ครับ
เป็นเดือนแล้ง
ช่วงเดือน <laughs> แรก
เดือนแล้งเลย
นะฮะถึงบอกว่าผลผลิตแบบนี้ พี่วรศักดิ์พอใจไหม
ก็มาถึงขนาดนี้ก็พอใจอยู่
นะครับ
70
70ไว้ก่อน 70ไว้
70%
นะ
ก่อน
อันนี้ผมจะคุยกับพี่วรศักดิ์อีกเรื่องก็คือว่าปัญหาลูกบิดเบี้ยวเนี่ยผมมองว่าจะลดลงเลยเป็นไซส์ที่ส่งตลาดได้มากขึ้นอีกเลยนะเพราะว่าสามารถ ส่งอาหารไปเลี้ยงลูกได้สม่ำเสมอ
เขาบอกลูกสวยนี่มีชัยไปกว่าครึ่ง
ใช่
ครับผม
ตรงนี้ผมอยากให้พี่วรศักดิ์นะฮะ พูดถึงผลิตภัณฑ์ไทยๆแล้วก็ครอบครัวเกษตรกรไทยๆกับท่านอาจารย์พลนาโนที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงตรงนี้แล้วก็พูดกับ คุณผู้ชมที่เป็นมุสลิมทุกๆท่านนะครับเป็นภาษาใต้ก็ได้ครับเชิญเลยครับ
ก็ตั้งแต่ใช้มา ก็รู้สึกว่าประทับใจนะเนาะประทับใจในผลิตภัณฑ์ที่ ของบริษัทนี่นะ ก็รู้สึกว่าดี เนาะคือใช้แล้วก็ต้นมันใหญ่เนาะใบหนาแล้วก็ รู้สึกว่ามันต้านทานโรคดี เนาะก็รู้สึกพอใจ ก็เหมือนกับที่คุยกับคุณหมอไว้แล้วเนาะว่าตอนนี้ก็ผมก็เป็นประธานของวิสาหกิจชุมชน
ครับ
เนาะการปลูกแตงโมของ หมู่แปด
ครับผม
บ้านควน
ครับ
นะก็สมาชิกที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ยังอยู่หลายคนหมอหลายคน
ครับผม
ที่ทำอยู่ ก็ทำสลับกันไปเรื่อยๆก็ตอนนี้ถ้าผมใช้ได้ผล ก็ตอนนี้ก็ผมติดต่อรองประธานไว้แล้วรองประธานกลุ่มแต่เดี๋ยวตอนนี้เขาอยู่จะนะ
ครับ อ่า ครับ
เดี๋ยวผมว่าตอนนี้ผมมีสัมภาษณ์เนาะให้เขาเข้ามาเล่นแตงโมกัน
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวเราก็จะเข้ามาเห็นมาที่ตัว
อืม โอ้ดีดี
เนาะ
รอง
ถึงตอน
ดีดี
ประธาน
นี้ก็สมาชิกที่ทำอยู่ที่บ้านก็ตอนนี้ที่เริ่มลงไหมก็ยังอยู่แปลงหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็เพิ่ง
ที่เริ่มใช้ product นี้บ้างแล้ว
ยังไม่ได้ใช้ผมก็ยังไม่ได้แนะนำ
ครับผมครับ
เนาะเพราะว่า
ต้องผ่านตัวเองก่อน
ใช่ใช่
อ่า
นะฮะเข้าใจ
ใช่
วันนี้ฮะหมอบอกว่าพิเศษสุดๆครับ
ครับผม
มีของขวัญมาให้
อ่า
นะฮะ
ก็คือว่าตัวนี้นะครับไทไทไฮสปีด
ครับ
นะฮะ 1 ซีซีน้ำ20 ลิตรแล้วพ่นไปที่ลูกฝอยๆนะครับ ลูกจะใหญ่ขึ้นใหญ่ไวน้ำหนักดีแถมรสชาติดี
ครับ
นะฮะตัวนี้
อืม
แล้วข้อสำคัญนะฮะตัวนี้สามารถปรับไซส์แตงโมที่บิดเบี้ยวให้กลับคืนได้บอกพี่วรศักดิ์อีกนิดนึงตอนที่จะเอาไทไทไฮกรีนไทไทไฮสตรองใส่โคนต้นแตงโมเพื่อให้เขาสร้างรากโดยเฉพาะเนี่ยให้ใส่ตัวนี้ไปด้วย
เฮ้ย
อีก4 หยดต่อน้ำ20 ลิตร
อ๋อ
จะช่วยเร่งให้เกิดราก
อืม
เพิ่มขึ้นมาอีก คือจริงๆในนี้ก็เกิดดีแล้ว แต่สภาพร้อนอย่างนี้ดินอย่างนี้เพิ่มเขาอีกหนึ่งพลัง นะครับนะตัวนี้นะ
อืม ไทไทไฮสปีดนะฮะคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้คุณหมอก็มอบเป็นพิเศษนะครับสำหรับของขวัญมาถึงที่แล้วตรงนี้
ครับผม ครับ มาถึงที่แล้วต้องขอบคุณมาก
ฮะ
ครับ
ที่ให้ข้อมูลต่างๆ
อืม
เราก็มอบไทไทไฮสปีดให้
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
วันนี้2 เมษา
ครับ
จะเก็บผลผลิตอีกเพียงแค่
ไม่เกิน25 เมษา
ไม่เกิน25 เมษาคุณหมอคาดว่าน่าจะเร็วกว่าไหมดูจากอากาศแล้วก็ดูลำต้น
คือจริงๆแล้วถ้าผสมเกสรเสร็จแล้วนะ
ครับ
จากพี่วรศักดิ์บอกว่าปกติธรรมชาติของแตงโมเนี่ยหลังจากผสมเกสรแล้ว22 วันเก็บผลผลิตได้
อ่าใช่
อืม
นะแต่ถ้าใช้ไทไทไฮกรีนไทไทไฮสตรองแล้วเนี่ยถ้าจะเก็บก่อนผมว่าอยู่ประมาณสัก5
อืม
วัน เร็วขึ้นบางครั้งนะราคาผิดกันได้เลยนะ
อืม
โอ้ใช่
เร็ว
โอ้
วัน
เลยนะ
ถ้ามาก่อนนี่คืออันนี้เลยนะ
ต่อวันเลย
คือเราดูว่าถ้าภายใน5 วันราคาดีเราตัดได้เลย
ก็เท่าที่ฉีดมาก็ ณถึงเวลานี้ก็โอเค ผ่านเพราะว่าผ่าน
ผ่านเนาะ
ถึงเวลานี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์
<laughs>
ความพอใจให้กี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าดูต้นก็ เอาไปสัก 70-80% ก่อนเนาะเดี๋ยว
ยังไม่เห็นลูกแปลงนี้ปกติ20
อ่า
ตัน
อืม
แต่น้อยๆเนี่ยผมว่าเผลอๆเนี่ย30
เฮ้ย
ต้องได้
โอ้ยเยอะเยอะมั้งเยอะ
ฮะ
เยอะไปนะ
<laughs> เกษตรกรบอกเยอะไป
อ้าวอย่างนั้นเอาเท่าไหร่พอ
เท่าไหร่พอ
25
คือถ้าเฉลี่ยต่อผมปลูกประมาณ2,000กว่าต้น2,700ต้น
ครับผม
ต้นหนึ่งมันติดประมาณ2ผลใช่ไหมประมาณต้นหลุมหนึ่งก็ประมาณ10 กิโล
แปลงเนี้ย250,000ถ้า 25 ตัน
อืม
250,000ถือว่านกเลย
250,000เดี๋ยวผมต้องนั่งเครื่องบินมากินปูทะเลที่นี่แล้ว
เออได้
อันนี้เป็นพันธสัญญาระหว่าง
นะ
ไม่ถ้าได้250,000นะเดี๋ยวผมเชือดวัวเลย
ครอบครัว
เชือดวัว
เชือดวัวเลี้ยงเลย
โอ้
ไม่จริงจริง
คือคนใต้เนี่ยนะต้องบอกก่อนนะถ้า
เออใช่
เออ
เชือดวัวนี่ถือว่าต้อนรับ
เรื่องใหญ่มากหมอ
โอ
เรื่องใหญ่เลย
้
ต้องมีงานแต่งมีงาน
เออ
เออ
เออใช่ใช่ใช่
ใหญ่ๆเขาถึงจะเชือดวัว
น่ะ
นะ
พี่วรศักดิ์เนี่ยนะฮะเป็นมุสลิม
เป็นมุสลิมนะ
นะครับตรงนี้เราไม่ได้ปิดกั้นอะไรตรงนี้เราอยากเรียนกับคุณผู้ชมนะครับว่าการที่เรามาพูดคุยเรื่องไทยๆเนี่ยเราเป็นการพูดคุยเรื่องข้อเท็จจริง
ครับผม
นะฮะเกิดขึ้นจริงลำต้นเป็นยังไงลำต้น ที่เราเห็น
โอ้ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากใหญ่มากแปลว่า
ต้นใหญ่
ให้ผลผลิตให้ก้านดูดซึมน้ำได้ดี
มันสมบูรณ์ เออใช่
คือ
แน่นอน
ถ้าต้นใหญ่
อย่างแรกเลย
แสดงคือรากมันเยอะอ๋อ
ต้นใหญ่แสดงถึงว่าแตงโมต้นนี้สมบูรณ์ลูกใหญ่ก็มีโอกาสสูง
อืม
ครับ
เขาสามารถพาน้ำเลี้ยง
อืมใช่ใช่ใช่
นำน้ำเลี้ยงจากปุ๋ยอะไรไปให้ลูกได้เยอะ
อ๋อ
ครับผม
นี่ก็ถือว่าอย่างแรกผ่านละลำต้นใหญ่ นะฮะอย่างที่สองใบเป็นยังไงฮะ
โอ้มันก็ตามต้นเลย
ตามต้นเลย
เออ
นะ
หมอบอกว่าหนึ่งต้นใหญ่ใบหนามีขนเยอะผมนั่งตกใจขนลุกเล็กๆเฮ้ยแตงโมต้นใหญ่ใบหนาขนเยอะ
<laughs> เออ
บอกถึงความสมบูรณ์
อืมใช่ใช่
เออ
คือใบเนี่ยก็คือจริงๆแล้วคือโรงครัว
เออใช่ใช่
โรงครัว
ปรุง
อืม
ของพืช
อาหารปรุง
นั่นแหละ
มันจะปรุงอาหารอยู่ที่ใบ
นั่นปรุงนี่ ครับ
รากคือปากของพืช
อืม
ในการกิน
อืม ดูแคป
ถ้าไม่มีรากให้ปุ๋ยเข้าไปเหอะ
อื
มันก็ไม่สนอง
อืมใช่ใช่
ม
อันนี้นะ
ครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆครับในฐานะที่พี่วรศักดิ์เป็น มุสลิมนะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีทางที่จะโกหก นะครับ
พี่วรศักดิ์บอกผมคำหนึ่งว่า
ครับ
ท่านเป็นมุสลิมนะแต่ต้องพูดความจริง
ครับผม
อันนี้นะคือเราก็บอกไม่เป็นไรฮะของเราดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีอันนี้เรายอมรับได้
อืม ครับ ครับผมครั้งหน้าครับคุณผู้ชมครับเราจะไปหาครอบครัวเกษตรกรไทยๆที่ไหนอีกแล้วเราจะเจอผลผลิตแบบ
ครับ
ยั่งยืนแล้วก็สร้างรายได้ให้เขามากมายขนาดไหนเจอกันกับช่องนี้แน่นอนขอบคุณครับ
แต่ผมมั่นใจนะครับว่าผมจะได้มาเทพาอีกรอบ
มาล้มวัว
25 ตัน
<laughs>
ได้ได้ครับได้ได้
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ครับ